พาไปส่องความน่ารักของน้องยูจินกันหน่อยครับคุณผู้ชมลูกสาวของเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กนะฮะตั้งแต่รู้เรื่องจำความได้เนี่ยถ้าใครติดตามน้องยูจินมาเนี่ยจะรู้เลยว่าเรื่องการมัดผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับน้องยูจินนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะคุณแม่จับมัดผมเป็นเรื่องตลอดเลยนะครับรวมถึงคุณพ่อนะฮะหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มายุ่งกับผมหนูเนี่ยน้องยูยูเป็นเรื่องตลอดเลยนะครับคุณผู้ชมกระทั่งล่าสุดเนี่ยโตขึ้นรู้จักมากขึ้นนะฮะแล้วก็พัฒนาการดีขึ้นตอนนี้ก็ยอมแล้วที่จะให้คุณแม่เนี่ยนะฮะมัดผมให้เริ่มที่จะรู้จักความสวยความงามมากขึ้นแล้วนั่นเองสำหรับน้องยูจินเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคลิปที่โอ้โหเรียกว่าแต่งหน้าเอ่ยปาดแก้มเอ่ยทาลิปสติกเอ่ยนะฮะถึงคลิปนี้เป็นคลิปที่ยอมให้คุณแม่เนี่ยมัดผมแล้วนั่นเองนะฮะท่ามกลางแฟนๆเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยนะฮะว่ามัดผมน่ารักมากยอมให้มัดผมแล้วก่อนหน้านี้มัดยากมากอ่ะยอมให้มัดผมแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเรื่องตลอดนะครับแล้วก็อีกมากมายหลายคอมเมนต์กันเลยทีเดียวนะฮะที่เข้ามาคอมเมนต์น้องยูจินในคลิปวิดีโอคลิปนี้นั่นเองเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติของเด็กผู้หญิงแหละครับคุณผู้ชมที่จะมีการหวงผมหวงอะไรของตัวเองบ้างนะฮะแต่คลิปนี้เนี่ยยอมแล้วอยากสวยแล้วนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปวิดีโอคลิปนี้กันหน่อยครับว่าจะน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูมากขนาดไหนนั่นเองครับ
มาจ้า
มา
จะ baby จ้า baby จ้า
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 กลายเป็นเด็กหญิงน้ำลายบุ ยกมือขึ้น
แปว แปว
แม
แนะนำ
แมว
อายุทำแปว
แต่
โอ้ย ไหนมีทำแปวอุ้ยมัวขอบคุณค่ะคุณพี่สกายขอให้มีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แปว ขอบคุณของขวัญนะคะจาก
บ๊ายบาย
เอาเก้าอี้อยู่ยูมาเลยเก้าอี้เด็กขอเก้าอี้เด็กหน่อยลูกเก้าอี้เด็กเก้าอี้ อยู่ สวัสดีทุกคนค่ะหม่ำข้าวกันค่ะอยู่ๆกำลังจะหม่ำข้าวเช้ากัน นี่จ้ะ อยู่ๆยอมให้มัดผมแล้วก็แล้วแต่อุ้ยเป็ดเป็ดกับกับ ขอบคุณค่ะเก่งอยู่ๆขอบคุณค่ะเองเลยอ่ะ เป็ดร้องยังไง กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง คุณแม่สวยมากยูจินน่ารักขอบคุณค่ะก่อนลูกเขาชมขอบคุณค่ะก่อน thank you ยังไงคะ thank you.